วิธีการนะครับทำให้ Arduino มีความสามารถเหมือนเป็นโทรศัพท์นะครับ ซึ่งสามารถโทรเข้าโทรออก รับสายวางสายหรือว่าส่ง sms นะครับ หรือว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้โมดูลโทรศัพท์มือถือนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ครับก็จะเป็น บอร์ด sim เก้าร้อย นะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับก็เสียบ ใส่ซิมการ์ดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ เพิ่ม เสาอากาศเข้าไปนะครับ เสียบกับ บอร์ด Arduino นะครับ เท่านี้ครับ แล้วเราก็จะสามารถ ใช้ Arduino นะครับ ให้เป็นเหมือนกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี jumper นะครับ ให้เราเซตว่าเราจะใช้ขาไหนเป็น อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะเซตไว้ที่ขาสองกับขาสามนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวติดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟ สีเขียวอีกตัวหนึ่งครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะกระพริบนะครับ เรามาลองดูวิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะ ดาวน์โหลดนะครับ Library sim เก้าร้อย นะครับมา แล้วก็ บันทึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไฟล์นี้นะครับ ไปก๊อปไว้ที่โฟลเดอร์ Document นะครับ แล้วก็ Arduino นะครับ แล้วก็ Library ครับ ลากไปเลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เปิด Arduino ขึ้นมานะครับ เราก็ลองเปิดโปรแกรมตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อเปิดตัวอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดอัปโหลดครับ เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองกดปุ่ม Serial Monitor ขึ้นมานะครับ โอเค ก็จะเห็นว่านะครับ จะมีการส่งคำสั่งไปเช็คกับ sim เก้าร้อย ของเรานะครับ การสั่งงานของ sim เก้าร้อย นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะผ่านทาง AT Command นะครับ โอเค เราลองมาสั่งงานกันดูนะครับ อันแรกสุดนะครับก็คือพิมพ์คำสั่งว่า AT นะครับ แล้วสังเกตผลลัพธ์นะครับ ผมจะพิมพ์ AT นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคขึ้นมานะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ตอบกลับจาก ซิม นะครับ คำสั่งตัวอย่างแรกนะครับก็คือ คำสั่งเช็คเครือข่ายนะครับ วิธีการครับก็คือพิมพ์คำว่า at บวก cops นะครับ แล้วก็อะไรเอ่ยนะครับ enter อ๋ออย่าลืมครับตรงนี้นะครับ ให้เซตเป็นที่ both เอ็น แอล and ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ พิมพ์เสร็จแล้วก็ enter นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ก็จะมีการตอบกลับมาจาก sim เก้าร้อย นะครับ บอกว่าเป็นเครือข่าย ดี แท็ก นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยโอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองดูตัวอย่างที่สองก็คือ ลองสั่งให้ มือถือนะครับโทรออกนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คือคำสั่งคำสั่ง AT command ในการโทรออกก็คือพิมพ์คำว่า atd นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเบอร์โทร แล้วก็ตามด้วย semicolon นะครับ เป็นการจบประโยคคำสั่งนะครับ พิมพ์นะครับ atd นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร แล้วก็ตบด้วย semicolon นะครับ โอเค enter นะครับ ก็จะมีคำสั่งว่าโอเคกลับมานะครับ เสร็จแล้วเราดูนะครับ โทรศัพท์มือถือผม จะมีคนโทรเข้ามานะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าผมกดวางนะครับ ก็จะมีสถานะขึ้นนะครับ ผลตอบกลับนะครับจากปลายทางนะครับ บอกว่า no carrier นะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นการลองโทรเข้ามาดูนะครับ ว่าเราจะเช็คได้ยังไงครับว่ามีคนโทรเข้ามานะครับ กดโทรออกนะครับ สังเกตดูนะครับ ในโปรแกรมเรานะครับ ก็จะเช็คได้ว่านะครับ มีสายเรียกเข้ามานะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ แล้วถ้าผมต้องการที่จะวางสายนะครับ ผมก็กด ผมก็พิมพ์คำว่า atd ครับ เออ ผมก็พิมพ์คำว่านะครับ ath นะครับ อ่า เป็นการวางสายนะครับ โอเค เราพอจะรู้คอนเซปต์ของคำสั่ง AT command กันคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เราต้องไปดูคำสั่ง AT command นะครับ ว่ามีคำสั่งไหนให้เล่นบ้างนะครับ จะมีในคู่มือนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ มีอีก มีอีกมากมายเลยนะครับ เราจะมาลองเขียนโปรแกรมพวกนี้นะครับ โดยใช้ library นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่จำเป็นต้องรู้คำสั่ง AT command เพราะว่ามีคนเอาคำสั่ง AT command นะครับ ไปเขียนเป็น library เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่เรียกใช้งานนะครับ อย่างเช่น แบบที่สองนะครับ เราจะทดสอบการส่ง sms นะครับ ผ่านทาง Arduino ของเรานะครับ ก็เปิดตัวอย่างนี้ขึ้นมานะครับ นี้นะครับ เราจะไปเอาคอมเมนต์ออกนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนแค่สังเกตนะครับคำสั่งในการส่ง sms นะครับ เราพิมพ์ง่ายมากเลยนะครับ พิมพ์คำว่า เอ่อ พิมพ์ใช้ฟังก์ชันนะครับ send sms นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ นะครับ ผมจะพิมพ์แบบนี้ไปนะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะลองรันดู ก็อัปโหลดโปรแกรมลงไปก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะกด Serial Monitor ขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรก อาจจะนานหน่อยนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ sms ผมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะลองเปิดดูนะครับ ผมส่งคำว่า Arduino all นะครับ sim เก้าร้อย นะครับ นะครับ ก็จะเห็นคำว่า Arduino all sim เก้าร้อย นะครับ เห็นไหมครับ การส่ง sms นะครับ พิมพ์แค่เท่านี้เองนะครับ เชื่อมต่อ sim เก้าร้อย นะครับ กับเครื่องคอมเรานะครับ ติดต่อผ่านทาง ยู อาร์ นะครับ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเราต่อคอมนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน jumper ใหม่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะอัปโหลดโปรแกรมนะครับ Blynk นะครับ ไปคลิกลงไปใน Arduino ผมนะครับ เพื่อที่จะแน่ใจว่านะครับขา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ผมเนี่ยจะไม่ได้ถูกใช้ แล้วครับก็กด power นะครับ โอเค แล้วนะครับผมก็จะใช้โปรแกรมตัวอย่างผมนะครับขึ้นมาทดสอบการเชื่อมต่อกับเครื่องคอมนะครับ โปรแกรมนี้เขียนด้วยภาษา C Sharp นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองพิมพ์ at command ดูนะครับ เห็นไหมครับ ati โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราลองใช้คำสั่ง ussd นะครับ star หนึ่งศูนย์หนึ่ง star เก้า sharp